มาดูวิธีการทำ Line Meeting กันนะครับ ซึ่ง Line Meeting เนี่ยประชุมได้ทีหนึ่ง500 คนนะครับ 500 คนและสามารถใช้เวลาได้ถึง 24 ชั่วโมงทำง่ายๆนะครับ เราจะเห็น ตรงนี้นะครับ มีเครื่องหมายบวกนะครับ ถ้า เรามาที่หน้านี้ก่อนนะหน้าแชท ถ้ายังไม่มาก็กดหน้าแชทตรงนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ด้านบนขวามือกดเข้าไปเลยครับง่ายๆ เห็นเขาประชุมกดเลยครับนะแล้วก็จะมีให้เราสร้างลิงก์นะครับ สร้างห้องประชุมได้ ผมทำไปแล้วหลายห้องนะครับ สามารถกดตรงนี้ครับ สร้างห้องประชุมปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นว่าการประชุมของเป็นชื่อเราเรากดแก้ไขตรงนี้นะครับ พิมพ์ใหม่นะครับ ใส่ไปพิมพ์ใหม่ ชื่ออะไร เทคนิคการทำงานนะครับเราก็ว่ากันไป เทคนิคสร้างความสำเร็จนะเทคนิคสร้างความสำเร็จ เทคนิคสร้าง ความสำเร็จ พอเราพิมพ์ชื่อได้ปั๊บนะครับ มันก็จะมีให้กดสีเขียวตรงนี้ครับ บันทึก แล้วก็บันทึกปุ๊บ ขึ้นมาแล้วเทคนิคสร้างความสำเร็จ ทีนี้มาดูนะครับ เราสามารถเริ่มประชุมได้เลยกดสีเขียวนี้ หรือจะกดเชิญเพื่อนใน LINE หรือจะคัดลอกลิงก์ไปส่งตามแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Messenger LINE หรือแพลตฟอร์มทั่วไปได้หมดเลยครับ สมมติว่าเรากดคัดลอกลิงก์ เรายังไม่เปิดห้องประชุมกดคัดลอกลิงก์ก่อน ปึ้งนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปครับ จะส่งให้ใครครับ สมมติว่าจะส่งให้ใคร แล้วก็ ไล่ส่งได้เลยนะครับ สามารถแชร์ส่งหรือ Copy วางได้หมดครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีตรงนี้นี่ครับ พอเรามาหน้าคนที่เชิญเราต้องกดวางลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ กดวางพอวางเสร็จมันจะมีแต่ลิงก์ใช่ไหมครับ เราต้องควรจะพิมพ์ข้อความนิดนึง พิมพ์อะไรครับ เรียนเชิญเรียนเชิญนะฮะ แล้วแต่เราจะพิมพ์นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะประชุมเรื่องอะไรวาระอะไรหัวข้ออะไร เรียนเชิญนะ เรียน รู้เทคนิคการทำงานนะครับ เรียนรู้เทคนิคการทำงาน เทคนิคการสร้างความสำเร็จ เรียนรู้ เทคนิค สร้างความสำเร็จ ความสำเร็จแล้วก็พิมพ์ไปนะครับตาม วัตถุประสงค์ของเราในการเปิดห้องประชุมเพื่ออะไร แล้วก็บอกวันที่วันเวลาหน่อยนะครับ วันจันทร์ วันจันทร์นะครับ ที่ 28 สมมตินะครับ 28แล้วก็เวลานิดนึง เวลา 19.000 น.แล้วก็พิมพ์ไปสมมติว่าเสร็จประมาณนี้นะครับ จะพิมพ์ข้อความยาวกว่านี้ก็ได้นะ ได้และเรียนเชิญนะครับ แล้วก็ส่งเลยครับ ปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้ฮะ มี ลิงก์สีฟ้าๆให้เขาจิ้มกดเข้าไปได้เลย คนที่เราเชิญเขาก็แค่จิ้มตรงตัวหนังสือสีฟ้านะครับ จิ้ม ปึ้งเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีเข้ามาจะให้ปิด มีไมค์มีกล้อง มีส่งติ๊กเกอร์ มีอะไร เราควรปิดกล้อง ปิด ผมต้องขออนุญาตเปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวเสียงไม่เข้านะเปิดไมค์นะการเข้าห้องประชุมก็คือควรปิดไมค์ก่อนกล้องจะเปิดไว้หรือไม่ก็แล้วแต่ท่านกดเข้าร่วม กดตกลง หน้านี้เสร็จปุ๊บเห็นไหมฮะมันก็จะมีเครื่องมือให้กดออกเวลาเรา ไม่ต้องการเข้าประชุมแล้วมีกดเปิดไมค์ปิดไมค์เรากดปิดไมค์แล้วก็จิ้มตรงนี้ กดเปิดไมค์ก็จิ้มที่เดิมเปิดปิดกล้องก็ที่เดิมนะครับ ที่เดิมนะฮะถ้าหน้าจอมันหายไปอย่างนี้ไม่มีไมค์มีกล้องแล้วแตะหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับ แตะหน้าจออีกทีหนึ่งมันก็จะขึ้นนะครับขึ้นรูปเปิดไมค์ปิดไมค์ให้เรามีส่ง เอฟเฟกต์นะครับสติ๊กเกอร์ได้นะครับทำแต่งเอฟเฟกต์ไว้หน้าได้นะครับใส่ฟิลเตอร์ใส่พื้นหลังได้เป็นรูปอวตารได้หมดเลยครับมีหลายอย่างดีมากแล้วก็สามารถแชร์หน้าจอจาก YouTube มาได้หรือหน้าจอโทรศัพท์เราเองได้ตรงนี้ดีมากครับ ก็ไปลองหัดเล่นหัดทำกันนะครับแล้วก็มีอันนึงก็คือระหว่างที่เราประชุมเราสามารถกดข้างบนนะครับข้างบนรูปคนเนี่ยครับ กดเพื่อ ส่งลิงก์ ให้กับคนทั่วไปเข้ามา ประชุมได้นะครับขอทุกคนแค่กดลิงก์ก็เข้ามาได้เลยครับหรือจะแชร์ไปยังแอปอื่นๆก็กดตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะแชร์ไปไหนนะครับกดได้ แค่นี้เองง่ายๆครับออกห้องประชุมก็กดตรงนี้กดออกแล้วเห็น แล้วก็กลับมาที่หน้าเดิมแค่นี้จบแล้วครับง่ายๆลองไปหัดทำดูนะครับใครๆก็ทำได้ครับ